สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับอาร์ม วันนี้อาร์มมีเมนูวุ้นที่เอาใจคุณ พ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าใครๆก็ได้นะครับที่ชอบทานกาแฟนะครับ อาร์มก็เอากาแฟเนี่ยครับมาทำวุ้น จะหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ครับ ตัวแรกนะครับพระเอกของเราก็คือวุ้นนะครับ ส่วนนางเอกก็คือ กาแฟดำ อันนี้นะครับอาร์มใช้กาแฟดำที่แบบว่า เข้มเข้มนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าข้างซองเขาจะบอกอยู่แล้วแหละว่าใช้กาแฟเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ แต่อาร์มจะ เบิ้ลกาแฟลงไปอีกเท่าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครีมเทียมนะครับ ก็ใช้อัตราส่วนข้างซองเลยนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลทราย นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot t v ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อ่าโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปเลย คนจนวุ้นละลายนะครับ เวลาต้มวุ้นก็ อยู่ที่ว่าเราใช้ไฟแรงหรือว่าไฟเบาปานกลางหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยครับ แล้วแต่เตาแก๊สแต่ละบ้านไม่เท่ากันเนาะความแรง ก็เอาเป็นว่าวิธีสังเกตวุ้นนะครับ ที่ว่าละลาย ช้านานอะไรเงี้ย ก็สังเกตดูว่าถ้าวุ้นยังเป็นเม็ดอย่างนี้อยู่ ก็ ต้องต้มต่อไปนะครับ ให้วุ้นละลาย ถ้าวุ้นละลายแล้วเนี่ย เวลาตักขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ จะสังเกตว่าจะไม่มีเม็ดเม็ดพวกนี้ ก็ถือว่าวุ้นละลายแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ถ้าใช้ไฟแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แนะนำให้ต้มน้ำให้แบบว่าพอพอเริ่มเดือดอะไรเงี้ยครับ ค่อยใส่ผงวุ้นลงไป มันจะได้แบบว่า เอ่อ ละลายเร็วอะไรเงี้ย ถ้าเราใส่ไปตอนน้ำเย็นก็ได้ครับ แต่ต้องต้องเพิ่มเวลาไปอีกนิดนึง นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มขอต้มให้วุ้นละลายแป๊บนึงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนต่อไปใส่อะไรครับ ครับสังเกตนะครับว่าเวลาต้มวุ้นไปเนี่ยครับ มันอาจจะแบบไม่ได้ใสมากนะครับ แต่พอเราใส่น้ำตาลไปปั๊บ วุ้นของเราก็จะใสขึ้นมาทันที อย่างนี้ พอใส่น้ำตาลนี่ก็คือเบาไฟลงนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนขอบหม้อเลยมันมันจะไหม้ มันจะแห้งไป เห็นไหมครับ วุ้นเราใส่ขึ้นมาเลย นี่ต้มจนน้ำตาลละลาย น้ำตาลก็สามารถใช้แบบว่าเม็ดเล็กๆผลึกเล็กๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ละลายเร็วๆเนาะ โอเค ตอนนี้วุ้นเราใสมากแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาวุ้นเนี่ยนะครับ ไปหล่อร้อน แล้วเราไปดูดีกว่าว่าวิธีหล่อร้อนทำยังไงครับ ครับสำหรับวิธีการหล่อร้อนนะครับ ก็คือเหมือนกับเรานำร้อนเนี่ยหล่อตัววุ้นเนี่ยไม่ให้มันแข็งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำวุ้น กาแฟของเราเนี่ยเป็นชั้นๆนะครับ ก็คือมีชั้นครีมเทียมกับชั้นกาแฟใช่ไหมครับ ก็คือเราจะต้องแยกแยกไอตัววุ้นเป็นสองอันนะครับ ก็คือ เอาน้ำร้อนใส่เข้าไปแล้วก็เอาชามไปแช่อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ เอาตัววุ้นของเราเนี่ยครับเทลงไป อุ้ยเท่าๆกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็ นำกาแฟครับใส่ลงไป แล้วก็ครีมเทียมใส่ลงไปด้วย เห็นไหมครับก็จะได้สีขาวแล้วก็สีดำ จากนั้นก็คน คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทยอยนะครับตักวุ้นเนี่ยครับใส่พิมพ์ทีละชั้นทีละชั้นจนแบบว่าให้ให้มันออกแบบหลายๆชั้นก็จะเกิดความสวยงามเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ตักใส่พิมพ์ดีกว่านะครับว่าเราจะใส่ยังไงอะไรก่อนหลังครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเทส่วนผสมลงพิมพ์กันนะครับก็คือตอนนี้นะครับที่อยู่หน้าอาร์มก็คือพิมพ์นะครับแล้วก็ถาดนี่คืออาร์มจะใช้วิธีหล่อเย็นนะครับอันนั้นหล่อร้อนอันนี้หล่อเย็นนะก็คือหล่อเย็นก็คือเปลี่ยนจากน้ำร้อนเป็นน้ำเย็นนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะให้ ตัววุ้นเราเซตตัวเร็วๆเนี่ยครับก็สามารถเอาน้ำแข็งใส่ลงไปได้นะครับก็คือเวลาเอาน้ำแข็งใส่ลงไปเนี่ยต้องเติมน้ำด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ความเย็นเนี่ยมันกระจายเข้าไปในตัวพิมพ์เราเร็วๆความร้อนก็จะกระจายออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับก่อนอื่นก็ใส่ตัว วุ้นกาแฟเราลงไปก่อนนะครับ ก็ใส่ลงไป นะครับพอให้มันเป็นชั้น มันก็อยู่ที่ว่า เราใช้พิมพ์แบบไหนนะครับก็ชั้นประมาณนี้สัก สักสามสามช้อนก็ได้ นะครับ ใส่ลงไปเลย กาแฟหอมมากคุณผู้ชมอาจจะใช้กาแฟที่เขาขายตามรถเข็นก็ได้นะครับ เขาบอกว่าขอเข้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้ เราก็จะได้ไม่ต้องแบบมาเสียเวลาในการทำกาแฟ นะครับ จากนั้นก็ รอให้มันเย็นนะครับพอกาแฟเราเซตตัวแล้วหรือว่ามันเริ่มตึงๆนิดนึงก็ใส่ตัวครีมเทียมลงไปนะครับเพื่อให้จะเป็นชั้นสีขาวนะครับเดี๋ยวรอให้กาแฟมันเย็นก่อนเดี๋ยวเรามาดูครับว่าใส่สีขาวแล้วจะเป็นยังไง ครับ ตอนนี้นะครับ วุ้นส่วนของกาแฟนะครับ ก็แข็งแล้วนะครับ ก็จะตึงๆที่ผิวหน้าแล้ว เราก็ ใส่ตัวครีมเทียมนะครับ วุ้นครีมเทียมของเรา ลงไป ใส่ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวสิเท่ากันหรือยัง เท่ากันไหม ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่ออาร์มลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราใส่วุ้นไปแล้วครับพยายามแบบว่า ตีวุ้นอะตีผิวหน้าเพื่อไม่ให้ฟองอากาศมันออกมา หรือว่ายิ่งตียิ่งฟองอากาศเข้าไปตักทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววุ้นเราอะมันจะแบบเป็น เป็นหลุมๆอะมันจะไม่สวยนะครับ ก็ตักลงไป นะครับ วิธีการหยอดวุ้นก็หยอดจากตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้มันกระจายออกไปข้างๆเอง ทำไม่ยากครับคุณผู้ชม โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มตักให้เสร็จนะครับ แล้วก็ทำจนให้ครบเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ประมาณสักสองหรือสามชั้นแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ก็ถ้าเวลาเราน้ำที่เราหล่อร้อนนะครับ มันเริ่มเย็นก็ให้เปลี่ยนน้ำแล้วก็เติมน้ำร้อนเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เติมน้ำแข็งลงไปด้วยนะครับ ก็จะทำ ควบคู่กันไปนะครับ อันนี้อาจจะ ลำบากในขั้นตอนกระบวนการทำนิดนึง แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ ตอนนี้นะครับวุ้นเราแข็งแล้วนะครับ ก็วิธีการ แคะวุ้นออกจากไอตัว ภาชนะของเราในตัวแก้วของเราเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ไม้แหลมๆอย่างนี้นะครับ เสียบลงไป นะครับ วุ้นก็จะออกมาอย่างง่ายมากเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้แล้วก็ แคะออกมาเอียงเอียงนิดนึง เป็นไรแล้วก็ ขึ้นมาตั้งนี้ สวยไหม นี่นะครับ ถ้าเราใช้พิมพ์ที่เป็นแก้วเนี่ยครับ มันจะแคะง่าย เพราะว่าแก้วเนี่ยมัน เอ่อมันมันนะครับ มันจะแคะออกง่าย เอ๊ะอันนี้ หลุดไป ชิ้นหนึ่ง อึ๊บ อันนี้เสิร์ฟสองอันก็พอ นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็พ่อแม่ลูกเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าด้วยครีมเทียมนิดนึงนะครับ ก็ ตักลง ทีละทีละนิดนะครับ ประมาณนี้นิดหน่อย โอเค เสร็จแล้วกับวุ้นกาแฟของเรา นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv วันนี้สวัสดีครับ น่ากินอ่ะ